น่าจะอยู่ด้านนู้นนะครับผม บวชนะครับแล้วก็จะตกแต่งแบบนี้นะครับ ก็ ครับตัวใหญ่นะครับ ลงบน ในใจก็มีการเลือกตั้งนะครับรอบนี้เนาะผู้สูงอายุเนี่ยได้ 3,000 บาทเนาะเด็กได้เกิน 6 ปีได้ 1,200 บาทใครมีผู้ป่วยติดเตียงได้ 9,000 บาทเราเล็งเห็นว่าให้ความ เข้า
เสียงวันนี้
ก็วันนี้ก็เป็นประเพณีของชาวอำเภอศรีสัชนาลัยนะครับแล้วก็เป็นของชาวจังหวัดสุโขทัยทุกๆท่านนะครับ ก็เป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับที่ได้มีการส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ครับ
รู้สึกหนักใจไหมคะรอบนี้
ก็พรรคก้าวไกลเราเต็มที่ทุกสนามทุกจังหวัดทุกเขตอยู่แล้วครับ
เรามีจุดเด่นอะไรบ้างคะที่แบบว่าประชาชนรู้สึกว่าตอบรับเราระหว่างที่เราเดินหาเสียงนะคะ
ที่ลงพื้นที่นะครับเราก็จะพบว่าประชาชนเขามีความหวังนะครับแล้วก็รู้ว่าพรรคก้าวไกลเราพูดจริงทำจริงแล้วก็ทำในสิ่งที่พรรคไหนไม่ทำครับผมไม่หนักใจครับเพราะว่าเรา ชาวบ้านพ่อแม่พี่น้องประชาชนในทุกๆพื้นที่รวมถึงจังหวัดสุโขทัยแล้วก็อำเภอศรีสัชนาลัยศรีนครแล้วก็สวรรคโลกแล้วทุกอำเภอในจังหวัดสุโขทัยเขาเห็นนะครับว่าเรามาทำงานจริงๆครับ ส่วนหนึ่งที่ทำให้เศรษฐกิจดีได้ก็เรื่องการท่องเที่ยวครับเราก็จะทิ้งการท่องเที่ยวไม่ได้เลยครับใน จังหวัดสุโขทัยของเรา
ทางเครื่องก็ใกล้จะเสร็จแล้วครับผมก็ กำหนดการ แห่เขาเริ่มกี่โมงนะพี่ ถือว่า เป็นการ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับผมเอี่ยวนพันธ์เอื้อคณิตนะครับวันนี้นะครับ งานกับงานแห่ช้าง บวชนาคนะครับอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนะครับผมหมายเลข7วันที่7ช้างหมายเลข7นะครับวันนี้นะครับกาเบอร์7เท่านั้นนะครับสวัสดีครับ
เอี่ยวโชว์ เดี๋ยวเราก็รู้สิ